ครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมีการจัดการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.ในหลายพื้นที่หลายจังหวัดด้วยนะคะ
ครับ แต่ว่าพื้นที่นี้ก็แปลกนะคุณผู้ชมแหมเราชอบเอาเรื่องแปลกๆมาฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นการเลือกตั้งอยู่ที่ตำบลทับหลวงอำเภอหนองหญ้าไซสุพรรณบุรี
อืม
ที่แปลกไม่เหมือนใครเพราะอะไรรู้ไหมครับต้องไปดูจากภาพนะครับคุณผู้ชมว่าเขาแปลกขนาดไหน
ค่ะ
ที่บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยแปลกเพราะว่าคุณสุชาติมาลิทองอายุ ห้าสิบสาม ปีนะครับเป็นสมาชิกอบตหมู่ สิบสอง ที่ทับหลวงหนองหญ้าไซสุพรรณนี่แหละครับเป็นอบตคนใหม่นะครับเพิ่งจะได้รับการเลือกตั้งมาหมาดๆเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองที่ว่าแตกต่างจากคนอื่นเพราะว่าคุณสุชาตินี่แหละครับดูจากภาพ
ค่ะ
อืม
พิการทางสายตาตาบอดทั้งสองข้างเลยนะครับก็เป็นผลมาจากเชื้อไข้มาลาเรียขึ้นสมองตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีแต่ว่าคุณสุชาตินี่ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตานะครับก็มีอาชีพค้าขายแล้วก็ทำนาสามารถเลี้ยงตัวเองได้ไม่ลำบากปัจจุบันมีครอบครัวแล้วก็มีลูกด้วยกันสองคนนะครับกำลังศึกษาต่อด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะมนุษยศาสตร์นะครับแล้วก็ยังเป็นนายกสมาคมตานายกสมาคมคนตาบอดที่สุพรรณบุรีด้วย
อืม
ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งเพราะว่าอยากจะทำงานช่วยเหลือสังคมอยากจะพิสูจน์ว่าคนพิการนี่แหละครับก็มีความสามารถไม่แพ้คนปกติทั่วไปแถมคุณสุชาติยังวางนโยบายในการบริหารงานท้องถิ่นไว้แล้วด้วยนะครับก็สร้างการมีส่วนร่วมของชาวบ้านและก็ส่งเสริมให้ผู้พิการในท้องถิ่นมีอาชีพไม่ย่อท้อต่อการดำเนินชีวิตนะครับ
เรียกว่ามาสมัครนี้ด้วยใจจริงๆนะคะแล้วพอมาถึงช่วงนับคะแนนค่ะชาวบ้านต่างก็ลุ้นกันแบบคะแนนต่อคะแนนเลยนะคะพอนับคะแนนครบแล้วก็ปรากฏว่านายสุชาติชนะคู่แข่งได้เป็นสมาชิกอบต.สมใจค่ะท่ามกลางความดีอกดีใจของชาวบ้านที่เขามาลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะแถมชาวบ้านก็ยังบอกอีกนะคะว่าที่เลือกเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเป็นคนดีมีความตั้งใจและไม่ใช้เงินในการซื้อเสียงค่ะ
ครับ ครับ
จะเป็นลมเลย ใจจะเป็นลม ดีใจจะเป็นลมเป็นลมกันอยู่แล้ว ลุ้นไหมคะลุ้นไหมเนี่ย นึกไม่ฝันเลยนะ พี่เป็นไง นึกไม่ฝันเลย ไม่เป็นไรคนดีอ่ะ คนดีเราต้องเอาคนดี สมาชิกคนนี้เป็นไง ดีมากเลย ดีมาก
รู้สึกภูมิใจในตัวเองครับแล้วก็แบบ เกิดมาเป็นชีวิตทำดีที่สุดแล้ว ในสังคมนี้ครับ
นี่แหละครับยินดีกับตำแหน่งของพี่สุชาติด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ครับคนดีอยู่ที่ไหนเนี่ยสังคมยอมรับแน่นอนด้วยนะครับ
ที่สำคัญคือไม่ซื้อเสียงนะเราชอบคนแบบนี้แหละครับ
อืม ครับผม